ดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านมาพบมาพอกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินพี่น้องมากลางทงพี่น้องมาตอนนกเขาอีกเช่นเคยพี่น้อง มาตามเสียงหน่อย อารมณ์จัดครับพี่น้องอยู่ตีนบ้านนี่แหละครับสองกุกเสียงไงครับพี่น้องเมื่อนี้เอานกมาสองตัวเลยพี่น้องเมื่อนี้เอานกแอบมานำเพียนน้องตัวหนึ่ง เพราะท่านนี่เปลี่ยนซื้อเพิ่นอยู่ครับมันซื้อกับ ไอ้ของช่องหนึ่ง บ่เอ่ยถึงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นกพอดีตั้งซื้อไปแล้วครับ ผมนกตัวนี้ผมตั้งซื้อไปสามปีขึ้นหลังเลยล่ะพี่น้อง ผมตั้งซื้อเจ้าสองครับ เจ้าสองหรือเจ้าสอนเพชรนี่แหละพี่น้อง บ้านนี้เจ้าสองหรือเจ้าผมจะเปลี่ยนเป็นเจ้าสอนเพชรบ่ยังไงแนวดีพี่น้อง เจ้าสองนี่แหละครับบ้านนี้ มันจะตั้งซื้อซื้อคือกับสองเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะผมก็เลยเสียเอาเพิ่นไม่แอบครับมือเช้านี่ผมเห็น กับเมื่อวานนี่ครับพี่น้องเหียกเบิดมือเมื่อวานนี่ไง เหียกเบิดมือมือเช้านี่ก็เอาแต่เด็กพี่น้อง ผมก็เลยว่าสิเอามาแอบลองเบิ่ง ให้สาวมีอันเดียวพี่น้องเอ้ยบ้านก็สิได้ปีนตัวนึงใส่ สาวตัวนึงก็สิปีนผมจะเอานกไม้ ใส่สาวครับเพราะว่าเฮ็ดแห้งบ่ได้เพราะว่า เจ้าสองคือเจ้าสอนเพชรนี่บ่ทันได้เคย อ่า ขึ้นใส่พี่น้อง อยู่บ้านผมมีจะเอาไม้สาวขึ้นแอบพี่น้องเลยเฮ็ดแห้งบ่ทันได้ได้ผมก็สิเอาไม้สาวเนาะพี่น้องเนาะ มาแอบเพิ่น อ่ามา อ่า รับชมมาติดตามน้ำกันพี่น้องว่าสีโศกสีมันบ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับอยู่หมู่บ้านดอนในโศกครับ น้องเต้าครับเขาเอิ้นน้องเต้าตำบลดอนในโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับผมอยู่บ้านเกิดเมืองนอนผมอยู่นี่พี่น้อง อ่า เอฟ ซี ทุกท่าน หลายคนอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวคือสิมาเรียนน้ำสิมาเบิ่งนก สิมาเบิ่งเฮียนกะเฮียนหลังหน่อยๆพี่น้องมาเบิ่งครับมาเบิ่งนำกันก็ได้ ผมกับบ่ได้ไปเฮ็ดงานเหตุการณ์เลยพี่น้องครับเป็นผู้ป่วยมะเร็งครับ กับบ่ถึงกับติดเตียงแต่ว่ามะเร็งในเม็ดเลือดขาวเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานหนักบ่ได้พี่น้อง อยากวิ่นพี่น้องมาตอนนกนี่ผมก็เสี่ยง เสี่ยงป่าเสี่ยงดงแต่ผมวิ่นเมียผมก็นอน ห่มใหม่ห่มไหลไปพี่น้อง แต่แม่น ก็แม่นบวบไปเลยก็บ่มีคนเห็นล่ะพี่น้อง เฮาก็เลยอยากมาถ่ายคลิปมาลงคลิปให้พี่น้อง เพิ่นเห็นนี่แหละพี่น้องเออได้ถ่าย ได้เปิดช่องเฮ็ด YouTube แล้วก็เฮาบ่เฮ็ด ซะเลยเฮาก็ คงสิสร้างผลงาน ในบนจอให้พี่น้องบ่ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเป็น กำลังแรงใจให้นี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ได้ เป็นน้องไม้ใส่ดาวอยู่พี่น้อง เป็นน้องไม้ใส่ดาวอยู่เป็นใครก็กำลังสิปั้นไม้พี่น้องเลย ฝากไปน้ำเนี่ยพี่น้องก็หัดเฮ็ดหัดทำ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้น้ำเนี่ยครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่น้อง เอา ไปพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน ผมจะเสียนกไม่ขึ้น ใช้สาวนี่ลบพี่น้อง ผมเห็นนกเขาหาวคันจนๆอยู่ที่พี่น้อง แต่ว่าคนมาแล้วสิเป็นยังไงพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องมาลุ้นมาชมกันว่าสิมันบ่ ผมจะเสียนกไม่ ขึ้นแอบ ใกล้ๆกันนี่แหละครับบ่ใส่ไก่กันครับ กับนกต่อครับอุ้ยใส่ใกล้ๆกันเลยเพราะว่า อาศัยนกต่อเหรียญน้ำเนี่ย เพิ่น มาเรียนรู้น้ำความเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นแนวใด สิหมันบ่ สิได้ผลบ่สิเรียนให้บ่สิจวดให้บ่บอกไงพี่น้อง ไปพี่น้องไปพ้อกันยุ่มหมองไส้พุ่นละพี่น้องโอ้ย มาผู้เดียว เอ้ยใหญ่แปดสิบแปดบอลแล้วว่าสิใส่พี่น้อง มดแดงหลายพี่น้องเอาผมลองอยู่ใส่ต้น กุ้งนี่ลองเบิ่งพี่น้องนี่ ซุ่มให้เบิ่งพี่น้อง ครับต้นนี้แหละพี่น้อง ไปพี่น้องเอานกขึ้นใส่จะเข้าว่าสิมีนกเขารวมบ่พี่น้องมดแดงหลายพี่น้องแค่นี้ เป็นเหรียญบ่พี่น้องนกไม้พร้อมเรื่องไผเนียดกันพี่น้อง ตั้ง ควันพเนียด ว่าไดพี่น้องโอ้ย เอานกขึ้น ใส่เป็นที่เรียบร้อยไปพี่น้องครับผมก็สิบ่ได้ตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยหมดแดงหลาย หาใส่ยากพี่น้องหมดแดงก็หลายแถวนี้ แต่นั่นก็ปลอดภัยหมดแดงบ่บ่รู้กันทันเนี่ยเบิ่งเอาพี่น้อง ไปพี่น้องหาใส่ เอา น้ำโชคขึ้นใส่กันพี่น้องน้ำโชคก็มามื้อนี้ น้ำโชคว่าเป็นหมดเจาะรู้พี่น้องว่างไว้พื้นหมดแห้งไหล ไปพี่น้องไป ผมจะขึ้นใส่น้ำโชคผมก็สิไปได้ไทยเบิ่งเด้อผมสิได้ใส่ไทยเบิ่งแต่เจ้าซองพี่น้องมาลุ้นมาชมกันว่าสิมันบ่พี่น้อง ไปครับไป น้องครับเอาน้ำโชคขึ้นต้นนี้ครับนี่ครับ กิ่งทึ่งๆเลยครับเป็นพุ่มๆบ่พี่น้อง ไปครับ ขันแล้วครับไปพี่น้องไป ปลาสิมากกว่าพี่น้อง เอานกขึ้นแล้วก็ ไปหาลีเนาะพี่น้องเนาะ น้ำโชคกำลังขันพี่น้อง กำลังเห่า ขึ้นใส่เองพี่น้องต้นนี้ มีเป็นได้เกิดดีขึ้นแล้วพี่น้อง นกมาสองตัวตัวหนึงแอบ ขันไป สักพักหนึ่งนกแอบกันเลยพี่น้อง เงียบเงียบไปหมดแดงเจาะรู้ ไปพี่ตุนชมกัน ว่าตัวได้สิมันมาสองตัวนี้ครับ <coughs> เจ้าสองกับ อ่าโชคดีตัวได้สิมันนะพี่น้องเด้อมื้อนี้มาลุ้นมาชมกัน แล้วพี่น้องไปลี่ ไปได้ตั้งกล้องแล้วพี่น้อง โอ้ สองกับคันอยู่พี่น้องสองคันอยู่ยังอยู่ครับพี่น้อง แดงบ่ได้เจาะดอกครับ คันแล้ว คันใส่กันทั้งคู่แล้วพี่น้อง ไปพี่น้องไป ตัวได้สิมันห้องตัวนี้พี่น้อง แต่ว่าเจ้าสองนี่ มีแต่เหียกครับพี่น้องครับขันยนต์ คู่เขาท่านนี่ คู่จะเป็นแบบใดพี่น้องนกผูนกแม่ มาลุ้นมาชมกันว่าสิมันบ่ ไปพี่น้องไปดีกันเด้อ พี่น้องมาหอดมองเฮานั่งพักแล้วพี่น้อง เสียงขันยนต์อยู่พี่น้อง เป็นแนวใด เจ้าสองก็ได้ยิน ขันยนต์บ่กี่รอบก็เงียบ ก็มิดมิดแล้วหมดแดงจอแล้วพี่น้อง ถ้างานเสียวต้นถ้างานเสียวมดแดงพี่น้องมดแดงก็ส่วนหลาย ไปมาลุ้นพี่น้องสิมันวะ เดี๋ยวครับเสียงขันอยู่นี่เราเลย ขันเราข้างหลังนั่นหลายพี่น้อง เอามาลุ้นชมอีกเช่นคลิปที่ยาวเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นมาห้องสีดี นับแต้มบ่พี่น้อง เอาลูกมาใส่ ตัวนึงผมขึ้นใส่เองผมก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลำบากสิถ่ายพี่น้องมาผู้เดียว สิแล้วครับ แอดมินก็อยู่นี่ตากล้องก็อยู่ที่นี่อันนั้นนี่อยู่นี่หมดพี่น้องเอ้ยมันก็เลยลำบาก เอาบ่มีเอ็ดหมดแอดมินบ่มีนั่นคือเพิ่นเอาบ่มีคือใครไงเพิ่นเฮาก็ เอาจังซี่ล่ะพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้องเนี่ย ที่มันบ่มื้อนี้ เอาขันมันบ่มื้อสิถ่ายเบิ่งเที่ยนึงเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเสียงนกไปสักพักนึงกันพี่น้อง โอ้ยคนแรกกับบ่มีนกมาตอบ ขันอยู่ครับเจ้าสองเหรียญอยู่พี่น้อง ยังบ่มีนกมาตอบนกมันขันอยู่ในอุ้ม นกเป็นหยังคือบ่ออกจากอุ้มพี่น้องว่าซั่นนี่ ผมก็เลยสิยับมาใส่สีอุ้มแนงหน่อย มาลองเบิ่ง พี่น้องผมสิบ่ได้ตั้ง ขากล่องท้ายเด้อผมก็สิเอา ท้ายลงเบิ่งซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง สิเอานกไปขึ้น ก่อนพี่น้องว่าสิ เล่นอีกบ่ หมายที่สอง สิเล่นค้อนสองพี่น้องค้อนที่สองมันไม้สองค้อนที่ค้อนที่สองพี่น้อง สิคันให้ผมบ่ ปลาบ่เล่นพี่น้องนกปลาเงียบ ไปแนวใด ไปรุ่น ไปพี่น้องไป เดี๋ยวผมเดี๋ยวนกขึ้นค้อนที่สองกันนะพี่น้องเด้อ รอ ลุ้นรอชมกันว่าสิได้จับขาบ่นี่พี่น้อง ไอ้เจ้านั่นเล่นเราก็อยู่ซื่อก็เงียบเฮ้ยแล้วเขารู้นี่พี่น้อง แล้วเฮงหลายอยู่พี่น้อง มันไต่มัน เจ้าน้ำโชค เมื่อกี้คันเล่นอยู่ดีๆเงียบไปพี่น้อง แกนกในอุ้มอยู่พี่น้อง ไปพี่น้องไปผมใส่นกกันเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นน้ำกันอีกเทีนึงว่าสิมีนกเขาบ่พี่น้อง ปลาส่งบุกาพี่น้อง นกบ้านเหียกไปเหียกมาตีตะไลไปตีตะไลมาพี่น้องโอ้ย มันอยากเข้าฝูงพี่น้อง เล่นยาก บ่อยากเข้าห่วม ครับเจ็ดไปเจ็ดมาแล้วครับพี่น้อง ช่วงที่ลงหานกต่อยดิพี่น้อง เมียวเลย มาลุ้นน้ำกันอีกเทีนึงพี่น้องมันสิลง ให้ผมบ่นี่ เจ็ดไปเจ็ดมาพี่น้อง ผมใส่อัน เจ้ <coughs> าสองกับ นั่นใกล้ๆกันเลยพี่น้อง ใส่ใกล้ๆกับนกต่อเลย มาลุ้นว่า ที่เขาหาเจ้าสองบ่ เจ้าสองสิเล่นบ่พี่น้อง เจ้าสองนี่ก็เป็นนกแอบพี่น้องพี่น้องนกฝึก ขัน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 นี่เขาสิเขาห่วมมาอยู่พี่น้องแต่ว่า เงียบซื่อๆพี่น้องบ่ทันได้คู่แหมนก มันเป็นนกแม่ผมก็บอกบ่ถือพี่น้องขัน ขันยุ่นโดนไป เงียบกระดิกปีกตับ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  เงียบกระเสียง ฮ้องๆหน่อยๆพี่น้อง เจ้าน้ำโชค เงียบพี่น้อง ปลาขันอยู่ดิพี่น้อง เสียงเจ้าสองกับขันอยู่พี่น้อง ปลาตีตะไลไปตีตะไลมาอยู่พี่น้อง บ่กล้าครับ โอ้ย ผมลุ่นจนเหี่ยวสิหยอดเลยพี่น้อง ศพไปสูบมามีพี่น้อง สิลงหานกต่อกับบ่ลง เสียงเจ้าสองคันอย่างนี้พี่น้องคัน เจ้าสองคันอยู่พี่น้องฟังเสียงได้ยินเสียงอยู่ มาลุ้นกันมาจะลงหาเจ้าสองหรือสิลงหานกต่อพี่น้อง หาลงหาเจ้าสองนี่เจ้าสองมันคู่บ่อันนี้คู่นี่แหละพี่น้องผมไม่ทันเห็นมันคู่ จดมันบ่คู่พี่น้องแต่มันขันขันกับเหียก ผมเรียกมาลองเบิ่งซื่อ เอาพี่น้องมาอีกแล้วครับ มาต้นที่บ้าน เจ้าสองอยู่พี่น้อง แต่น้ำโชคอะเหียกแล้วพี่น้องน้ำโชคเหียก เหียกแล้วพี่น้องเจ้าเจ้าน้ำโชคนี่เหียกแล้ว มาลุ้นนุ่มมาลุ้นน้ำกันพี่น้องสิลงหาเจ้าสองเจ้าเจ้าสองหรือจะลงหาเจ้า ไอ้นั่นครับ คู่แล้วครับได้ยินเสียงคู่แล้ว คือลอยเขาทั้งหลังผมผมก็เนี่ยบ่ทันเนาะพี่น้องมีต้นไม้ผม ผมทั้งหลัง แต่ปรากฏว่าเห็นนกมันเจิดไปเจิดมาอยู่ นกหลายตัวความพี่น้อง เจิดอยู่ช่วงนั้น เอ้า มันลอยลงไปตอนไหนขึ้นมาหรอพี่น้อง วนอยู่รอต้นหมุงผมใส่เจ้าซองไว้พี่น้อง อืม ผมมาลุ้นกันเท่านึงพี่น้องเอ้ย ลงหาตัวใดบ่ เจ้าซองกับขันแล้วพี่น้อง มันอดใจว่าได้เพราะมันได้ยินเสียงเขาขันก็ต้องขันพี่น้อง เหียกใส่กันแล้วครับพี่น้องบัด เจิดสมมติต้นไม้ยังสิพี่น้องมันก็เจิด ไก่นก ต่อขึ้นไปอยู่ที่เทิงต้นสูง มันจะ ขึ้นมาอีกต้นสูง ว่ายอมลงนะพี่น้อง เหียกนกต่อเหียกอยู่ตอนนี้ เสียดายกล้องผมซุ่มให้เบิ่งบ่ได้พี่น้อง ผมถ่ายได้ เฉพาะมันโทรศัพท์มันก็บ่แม่นราคาแพงนะพี่น้อง สี่พันกว่าบาทพี่น้องก็คิดเอาเลย สี่พันเก้าครับ กับ ห้าพันล่ะแต่ว่ามัน ก็บ่แม่นรุ่นแบบ ยี่ห้อแบบ แต่ว่า ดีๆนะพี่น้องมันซูมบ่ได้ไกลโทรศัพท์ผม คันมีกล้อง กล้องซูมคือกระเจ้าก็สิโอเคอยู่พี่น้องก็สิถ่ายพี่น้องได้เห็นอยู่นี่เอาแค่กล้องโทรศัพท์มาถ่ายบรรยายพี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาลุ้นนำกัน ว่าสิได้จับขาบ่พี่น้อง เอาละพี่น้อง ต่างคนต่างเงียบใจให้ใส่กันแล้วพี่น้องมาลุ้นนำกันอีกเที่ยนึงอ๋อคลิปมันสิยาวพี่น้องมาลุ้นนำเป็นเที่ยนึงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะ พี่น้องต้นไม้ต้นน้ำตั้มอยู่กลางหมู่พี่น้อง ตัวนี้หน่อยนะครับพี่น้องผมใส่ ซูมได้ซ้ำนี่แหละกล้องผมนะซูมไปบ่ได้ไกลผมก็ซูมไม่ได้เบิ่งแค่นี้พี่น้อง ป้าก็บินเจิดไปเจิดมาอยู่พี่น้อง มันคือเงียบถึง เออนึกมันสิเงียบคันแล้วพี่น้อง เจ้าสองลงมาแล้วพี่น้อง คันอยู่ ก้อนเดียว เขาห่วมเอาว่าเป็นย่านเขาพี่น้อง ได้เอา เจ้าน้ำโชคขึ้นไปเมื่อกี้กับไม่สาวผ้าหลุดโอ้ยไม่สาวซื้อมาแพงนี่สิพี่น้อง ดึงสุดว่าสุดแล้วล่ะปัดเอาขึ้นไปสูงแล้วหลุดโอ้ย เนี่ยอะไรบ่พี่น้อง บ่ขอท่า เรียนนกไม่แอบเออ บ่กล้าบ่ท่านในกล้าปานนี้พี่น้อง อู้ผมใช้นกโศกตีนป้าบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันสิ กล้าบ่พี่น้อง เขาก็ไล่พี่น้องเท่านี้ จะค่ำแล้วสิจังได๋บุพี่น้อง รุ่นแต่น้ำโชคสิเล่นให้บ่พี่น้องบ่เล่นสิได้เมื่อพี่น้อง ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยย่านกินแฮวเยอะ ลงคลิปใดคลิปใดอย่าเพิ่มเบื่อกันเด้อ เอฟ ซี ก็ได้ ต่อยากครับพี่น้องครับนกเขาเดี๋ยวนี้ เล่นยาก ผมใส่อยู่พุ่มนั่นต้นเบญจันทร์พี่น้อง เจิดเขาไปเจิดเขามาจะเหยียบก็บ่เหยียบพี่น้องหนีไปดื้อๆ เนี่ยอะไรก็บ่ค่อยมีคนเล่นนะแถวนี้พี่น้องมีแต่ ผมมาเล่นโดนๆผมก็มาเที่ยนึง เป็นเลียเครื่องหยังอีกเนาะทั้งหมดเนาะ ตัดไม้แง่นๆอยู่พุ่นพี่น้อง คือบ่บุ เฮ้ย เอามาลุ้นนำกันอีกเที่ยนึงพี่น้องบ่ได้ก็กินเหี่ยวอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เก็บมาแล้วครับอาจารย์ทุกท่านครับโอ้ยนกเล่นยากครับแถวบ้านครับพี่น้อง อาจารย์ทุกท่านเลยนกทั้งใดเล่นยากคือบ้านผมบ่เนาะ นกบ้านผมเล่นยากครับพี่น้อง เข้ามา ห่วมต้นแล้วบ่สู้ พอคู่ใส่แล้วก็ บินเจิดไปเจิดมาก็บินกลับไปกลับมาอยู่นั่นล่ะพี่น้องส่งสิ กล้าบ่กล้าบินออกมา ตีแต่ไล่ออกหนีไปจ่อยบ่สู้ครับพี่น้อง โอ้ยคลิปนี้ก็กินแห้วอีกแล้วพี่น้อง เจ้าเพิ่มเบี้ยนายกันเด้ออาจารย์ทุกท่านได้กินแห้วอีกแล้วบ่ได้อีกแล้วก็เยอะว่าว่ากันเด้อลงคลิปบ่ได้นกเที่ยก็ได้ จังได๋เนาะเฮาก็ เอาความเป็นจริงแหละพี่น้องบ่ตัวกันดอกได้ก็ว่าคือได้บ่ได้ก็คือว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ ผมก็สิมาตัดเอาเขี้ยใส่ตันไปเฮ็ดค้อนพะเนียด แล้วก็สิเมื่อบานเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องนี่เครือใส่ตัน เอฟอยู่พี่น้องเอาคลิปนี้ก็เข้ามา สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับสวัสดีอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้อ สวัสดีครับ